วิธีการสร้าง Table บน Excel แล้วก็ลบทำอย่างไรมาดูกันนะครับ สมมติว่าเราจะทำ Table เดือน หนึ่ง ถึงเดือนที่ สิบสอง ตรงนี้ ก็ให้เราขั้นแรกเลยก็ให้เราไปที่ Insert กด Insert เสร็จครับ กด Table กด Table เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ให้เราลากตำแหน่งที่เราต้องการจะทำ Table นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตอบโอเค พอตอบโอเค เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า table โผล่ออกมาตรงนี้ เห็นไหมนะครับ edit name of this table used to refer อ่าโอเค สมมติผมตั้ง table นี้เป็น table อะไรดี table month แล้วกันนะ M O N T S โอเค ผมตั้งชื่อนี้เป็น table month นะครับ มันก็มี table month โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ คือสังเกตดูนะครับว่าทีนี้เราจะลบมันนะครับทีนี้เราจะลบมัน เราลบมันไม่ได้ เอ๊ะ มันลบตรงไหนเอ่ย เราจะกลับไปให้มันเป็นไม่ต้องเป็น table จะทำยังไง หายังไงก็หาไม่เจอนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องคลิกไปในตัว table มันก่อนนะครับ ถ้าเรารู้ตรงนี้เป็น table นะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บ สังเกตดูครับ มันจะมีคำว่า design โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าไม่คลิกมันจะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ design ไม่มี เห็นไหมครับ อันนั้นเราต้องคลิกคลิกเข้าไปในตัว table ที่เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นตารางธรรมดาก่อนนะครับ มันก็จะมีคำว่า design โผล่ขึ้นมา ให้เราจิ้มไปที่ design เห็นไหมครับ จิ้มไปที่ design เสร็จก็จะมี table ที่เราตั้งเอาไว้อ่ะผมสมมติว่าผมจิ้มอันนี้ จิ้มอันนี้แล้วก็อันนี้อ๋อนี่มันไม่ใช่ table นะครับ อันนี้ผมจิ้มนี้อ่ามันก็จะเป็นคำว่า design แล้วเราก็จิ้ม design เข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะมี table มันมันเอาลองอันอื่นสิมีไหม ถ้าผมจะจิ้มอันอื่นล่ะ ถ้าไหนมันเป็น table จิ้มไปมันจะมีมีคำว่า design โผล่ขึ้นมานะครับ อ๋อ อันนี้มีอันเดียวเนาะะผมจิ้มไปนี้มี table โผล่ขึ้นมา ก็มี design โผล่ขึ้นมา พอมี design โผล่ขึ้นมา ชื่อ table มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น range ธรรมดา ก็คือหมายถึงเป็นเป็นตารางธรรมดา เราก็มาจิ้ม convert to range เนี่ยตรงนี้ครับ จิ้มไปตึ้ง มันบอก do you want to convert table to normal range นะครับ เราก็ตอบโอเค เท่านี้ครับ table นั้นก็หายไปแล้วเนี่ยครับไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ก็กลายเป็น range ธรรมดาครับ ก็ขอจบการรีวิววิธีการสร้าง table แล้วก็ลบ table นะครับ ไม่ได้ลบข้อมูลนะ ลบ table นะครับสวัสดีครับ